ข่าวพพสวันนี้นะครับ ก็มีภาคอีสานนะครับ มีในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขับพุ่งรถชนนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยไม่มีภาพครับ แต่มีคำบอกอยู่นะครับว่า วันนี้นะโอ้โห โอ้โอ้โอ้เลยว่า มันแย่ที่สุดเลยที่แบบว่าจะอันนี้ได้ โอเคครับ ต่อไป เป็นข่าวที่แบบว่าโห เกิดขึ้นได้ไปไม่นานโอ้โหเสียชีวิตเดียวครับ ในไวรัสแบดเดทนะครับ ก็ได้ทำการเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ แต่ มีจำนวนมากที่แบบว่าตายเยอะนั่นก็คือพุ่งถึง 10 ล้าน1แสนล้านเลยนะครับ พบกับข่าวภาคเที่ยงในเวลา 14:30 น.นะครับ